นกป่าหายาก มาแล้วมาแล้ว โอ้ บินไปแล้ว <laughs> มือสั่น <laughs> บ้านลุงนกป่า ไอ้นี่เขาเรียกนกอะไร มันเป็นนกที่เขา อนุรักษ์ด้วยนะ มีกฎหมายคุ้มครองด้วย นก นก นกหัวจุกอะ โอ้ลุงก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ไม่มีขาตั้งกล้องด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปซุ่มดูก่อน ไม่รู้บินไปตรงไหน ลุงตัดหญ้ามาเช้า ไปไหนแล้วไม่รู้ คือตัวนี้ลุงจำได้นะ มีชาวบ้านจับมามาขายให้ลุง เมื่อต้นปีเนี่ยแล้วลุงก็ซื้อไว้ร้อยหนึ่ง ไอ้ตัวเนี่ยสีนี้ต้นแบบนี้เลย ลุงซื้อไว้แล้วลุงก็ปล่อย ปล่อยตรงบ้านลุงนี่แหละ ไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> มือสั่น <laughs> เพิ่งตัดหญ้าเสร็จก็นั่งพักอยู่ ไปไหนแล้วไม่รู้นะ เขาเรียกนก <coughs> นกหัวจุก เสียดาย รถเครื่องมันมาพอดี แม่กำลัง กินแมลงกินหญ้า ไปไหนแล้วไม่รู้นะ โอ้เสียดายจังเลย หาดูยากเลยครับ ถ้าจะดูต้องไปดูตามสวนสัตว์ สีสวยมากเลยมีหงอนมีหัว เขาเรียกนกหัวจุกอะ ไม่รู้ไปทางไหนเนี่ยบินบินขึ้นไปที่ต้นสะเดาเมื่อกี้ โอ้ยมือสั่นอยู่เมื่อกี้ <laughs> จับพับ มือสั่นกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยลุง เพิ่งจะตัดหญ้ามาเสร็จแล้วนั่งกินข้าวกลางวัน ไม่รู้ลงไปทางไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู เขาคุ้นเคยกับลุงลุงก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยบินมาถึงตรงเนี้ยบินขึ้นมาปื๊ดตรงเนี้ยหายไปแล้ว โอ้ ไปทางไหนก็ไม่รู้นะ รถเครื่องมาด้วย อดดูเลย นกนกหัวจุกอะ สวยเลยครับเป็น นกที่เขาขึ้นทะเบียนไว้อนุรักษ์ <coughs> ห้ามเลี้ยงห้ามครอบครอง อือหือ ได้ เดี๋ยวเดินดูก่อน ไปลงกินทางไหนก็ไม่รู้ เงียบเลย โอ้อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ สีเดียวกันเออสีเดียวกัน <laughs> อันไม่ใช่ เดี๋ยวคงมาอีกแล้วครับ ลุงเพิ่งจะตัดหญ้าเสร็จ โอ้ เรียบร้อย เฮ้ย ตัดหญ้า นี่เครื่องตัดหญ้า สี่จังหวะ เออไว้วันหลังลุงจะรีวิวดูเครื่องตัดหญ้านะสี่จังหวะกับสองจังหวะอันไหนที่น่าใช้ แต่ตอนนี้มาดูนกป่าก่อน ไปไหนเลยไม่รู้ เดี๋ยวต้องต้องตั้งกล้อง เมื่อเช้าก็มีนก นกที่ทางคนที่คนใต้เขาเลี้ยงกันนะ อะไรนกเขานกกรงหัวจุกอ่ะ เนี่ยบินมาเนี่ยที่ต้น ไอ้ ต้นตะขบ ต้นตะขบแล้วลุงก็นั่งทำงานอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยต้นตะขบต้นตะกี้เนี่ย เขาบินมามากินลูกตะขบลูกตะกี้กันเนี่ย เนี่ยลูกแดงๆเนี่ย นกเขามากินกันเต็มต้นแล้วลุงก็นั่งอยู่ใต้ต้นเนี่ย สวยมากครับนะเขามากินลูกตะขบลูกแดงๆกำลังสุกเลย เขาบินเขามาเกาะกันเนี่ย ลุงเคยเห็นแต่ที่เขาเลี้ยงในกรงนะ ที่ตูดแดงๆมีมีหงอนอยู่บนหัวนะแต่เมื่อเช้าจะบินมา มาฝูงหนึ่ง มีอยู่ตัวหนึ่งครับสีขาวสวยมากหัวมีลายมีมีมีเส้นสีดำๆคาดสองข้างซ้ายขวาเท่ากันเลยแล้วตรงหัวบนหัว ก็มีหัวจุกมา สวยจริงๆเหมือนเหมือนสีขาวอะไม่เคยเห็นนะปกติมันจะเป็น ตัวมันจะสีน้ำตาลหรือสีดำใช่ไหมแล้วหน้าอกขาว แต่เมื่อเช้านี้มาเนี่ย เราเป็นจ่าฝูงนี่สู้โคตรสวยเลย ลุงเคยดู <coughs> ที่เขาขายกันนะตัวเป็นหมื่นอะ ลุงก็นั่งมอง โอ้โห เขาก็กินอยู่บนยอดไม้เนี่ยลุงก็นั่งมอง กินกันเต็มหมดลุงนั่งอยู่คนเดียวเหมือนนกเขาคุ้นเคยกับลุงอะ เขาก็กินกันเต็มเลยทั้งนกไอ้กรงหัวจุกไอ้นกประหลอดแล้วก็ไอ้กระอะไร แต๊ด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  ตัวดำๆอะบินกระโดดหางกระดกดิ้งดิ้ง ลุงก็นั่งมองเออกินกันไปเถอะนะปลูกไว้ให้กิน โห สวยจริงๆป้าเขายังบอก บ้านเรา เวลาลุงอยู่คนเดียวเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนกเนี่ยเต็มเลย เออ แปลกดีเนาะ แต่เวลามีใครมาเที่ยวบ้านเนี่ยนะ นกไม่มาเลย เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ไอไอหัวจุก มัน ลองไปเปิดดูนะเดี๋ยวลุง จบการไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวลองไปเปิดย้อนดูนะมือสั่นเมื่อกี้ขอโทษด้วย <coughs> ไม่ได้เตรียมขาตั้งอะไรไว้เลย นะ นั่งทำงานไปตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ไปเอาข้าวมานั่งกินกลางวันพักผ่อน นั่งมองไป เนี่ย มันมันก็มากินเช้าลุงตัดหญ้าไว้ทางเดินของหน้าบ้านเนี่ย มันลงมากิน โอ้โหจับ หยิบโทรศัพท์มากดไลฟ์สด <laughs> มือสั่นเลย <laughs> เอาแค่นี้เนาะขอบขอบคุณมากทุกคนได้ดูแล้วแต่ภาพมันสั่นเลยนะมือมันสั่น นะครับ อะไรเนี่ย สวัสดีลุงชาติทำคลิปแบบนี้ชอบมากๆเลยค่ะลุง นก ลุง อะไรนกลุง เห่าได้ด้วยครับ <laughs> นั่นมันอีช้างกับไอไอหมี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเตรียม เตรียมกล้องไว้ก่อน ลุงมีกล้องถ่ายทำดีๆของลุงมี เดี๋ยวเดี๋ยวลุงติดตั้งติดตั้งคอยไว้เลยเดี๋ยวถ้ามาปุ๊บจะได้ได้ภาพสวยๆโอ้โหเสียดายจังเลย เราก็ไม่คิดนะเนาะ ลุงก็ไม่คิดว่า มันจะมาวันนี้ เดี๋ยวต่อไปนี้ลุงจะเตรียมกล้องไว้เลยเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำไว้พร้อมเลยพอมาปุ๊บเราก็หยิบถ่ายได้เลยคือ ทุกคนที่ ติดตามลุงกดติดตามช่องลุงไว้นั้นจะได้ดูนกแปลกๆเพราะว่าบ้านลุงเนี่ย มันทุ่งนา แล้วอยู่อยู่ มันเงียบสงบ <laughs> เงียบจริงๆนะ เออ ลุงก็เสื้อผ้าไม่ต้องใส่แล้วเสื้อกางเกงก็ใส่แต่เสื้อไม่ได้ใส่ อยู่บ้านลุงเนี่ยมันเงียบสงบนะต้นไผ่กำลังขึ้นเห็นไหม กอไผ่นี่แทงหน่อยอดยอดทะลุฟ้าเลยนะเกิดจากดินพุ่งขึ้นฟ้า <laughs> ไผ่ เช้าลุงก็ตัดหญ้าอยู่หลังบ้าน ไปดูในทุ่งนาทั้งนั้นเลยบ้านลุง เห็นไหม มันสงบไหมล่ะเนี่ย เนี่ย นี่นาหลังบ้านลุง สวนสวนสวนกล้วยนะสวนกล้วยสวนผ่าสวนลำไย เออเอานั่นน่ะนกนกนก นะ ตอนเย็นนะนกจะเยอะมาก นะตอนเย็นๆเนี่ยนกจะเยอะมากเลย ลุงก็ตัดหญ้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ช่วงเย็นนะครับ นกนี่เยอะจริงๆแล้วก็ดูดาวกลางคืนเนี่ยนะฟ้าใสๆเนี่ย ดูดาวชมบรรยากาศนะมีกล้องดูดาวด้วยนะลุงอะ <laughs> แล้วนกมันจะมาเกาะตรงเสาไฟสายไฟเนี่ย สารพัดนกเลยลุงก็ถ่ายเก็บไว้ เตรียมกล้องไม่ทันนะบางทีอะ เสียดายเมื่อกี้จริงๆนี่ต้นสาเกนี่โตแล้ว ไอ้ที่ของลุงเนี่ยมันแปลกนะ ลุงก็ไม่ไม่เข้าใจ เห็นไหมมะกรูด <laughs> มะกรูดต้นนี้ลุงปลูกมาปีนึงแล้วนะตั้งแต่มาอยู่บ้านเนี่ย มันโตแค่เนี้ย ไอ้ต้นแคนี่มันโตกว่าด้วย ปลูกพร้อมกันนะ เนี่ยไอ้สาเกก็ปลูกพร้อมกัน มะเขือนี่มะเขือคู่บ้านคู่เมืองลุงเลย <laughs> มะเขือเนี่ย ปลูกตั้งแต่มาอยู่มาปลูกบ้านครั้งแรกเลยเนี่ยได้กินอยู่ตลอดเนี่ยกินไม่ทันแล้วเหลืองหมดแล้วนะ แต่แปลกใจว่าไอ้มะกรูดเนี่ยมันไม่โต มะกรูดมะนาวสองอย่างลุงปลูกมันไม่โตงง ดูเนี่ยไอ้พวกที่ลุงปลูกไปเนี่ยมันโตหมดแล้วนะ ขี้เหล็กเออจำปีจำปาไผ่ตรงฝั่งนู้นมันโตกันจนหมดแล้ว แต่ปลูกมะกรูดไม่โต มะกรูดมะนาวไม่โต โอ้นี่กล้วยอะไรเนี่ย ลุง มันเหมือนกล้วยหอมนะแต่ลูกมันเล็กหน่อยเดียว ได้กินหลายเครือแล้วแต่ไม่ได้ตัดเป็นสักทีตัดไม่ทันนก นกกินหมดลุงก็ปล่อยมันมีสองเครือครับ นกกินหมด เดี๋ยวเรากลับไปดูสิ ว่า นกมัน มาหรือยัง กลางคืนน่ากลัวนะบ้านลุงอะ จะบอกไว้ให้ ใครไม่เคยอยู่นี่ มาอยู่เงียบๆแบบนี้นะกลัวเลยละ ไม่มา โอ้เสียดายรถเครื่องมันมาซะเมื่อกี้ถ้ารถเครื่องไม่วิ่งมานะ เห็นภาพอีกเยอะเลย อย่าลืมนะครับเวลา ดูช่องของลุงเนี่ย ไม่ต้องข้ามโฆษณา <laughs> ให้กำลังใจกัน <coughs> ดูโฆษณาไป ลุงก็มีกำลังใจที่ทุกคนไม่ข้ามโฆษณา นะ สุดๆไปเลยลุง <laughs> ความสุขคนแก่ มีแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ธันวานี้ก็หกสิบแล้วลุงนะ นั่งสมาธิสวดมนต์ ทำจิตใจให้ว่างปล่อยวาง ไม่ว่าจะทุกข์ขนาดไหนเราเคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมามากมาย นะครับ ใครที่มีความทุกข์ นะลุงขอแนะนำเลย ปลดปล่อยมันไป มันจะทุกข์ ขนาดไหน เราผ่านอุปสรรคมามากมาย ปล่อยไปความทุกข์ อย่าไปเก็บเอามา เก็บมาคิดแล้วเครียด สวัสดีค่ะขวัญชัยสวัสดีครับ สวัสดีครับทองสุขสวัสดีครับสรรเสริญ My Love สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน จะไปออกรบแล้วเนี่ยบางระจันเนี่ย <laughs> นี่ของพระนี่มีพระธาตุด้วย นางพญาพิษณุโลก คนหนึ่งก็ดูพระลุงก็บอกเก๊ คนที่ให้มาก็บอกแท้ เก๊แท้ไม่รู้คล้องไว้ก่อน เราก็จะดูนกกันนะ <laughs> ร้อน อ้าวไหนๆก็ไลฟ์สดแล้ว ไปดูทุเรียนกัน <laughs> ทุเรียนที่เขาบอกว่าปลูกยาก เหลือเกิน ดูดูไอ้ต้นกองแกงเอาเอาใครที่เคยดูลุงไลฟ์สดอยู่นะเมื่อก่อนเนี้ย เนี่ยดูไอ้กองแกงลุงเนี่ยใบขึ้นเต็มแล้ว เนี่ยไอ้ต้นที่ว่าเป็นก้านธูปเลยนะ นี่ ขึ้นเต็มแล้ว นะ ที่มันจะตายไม่ตายแหล่แล้วนั่นนะ เออเนี่ยมันขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อก่อนปลูกกลางนา ทำโคกไว้สิบต้นตายหมดเลยนี่ลุงก็มาปลูกใต้ต้นตะขบใต้ต้นขี้เหล็ก นี่ไอ้นี่หมอนทอง แล้วก็ ไอ้ต้นโน้นโน้น ไอ้นั่นเขาเรียกว่าหนามดำใบขึ้นเต็มแล้ว นะ ลุงก็ทำนะ อยู่ว่างๆนะไหนๆก็ไลฟ์สดแล้วเอ้าพาไปดู อ่าเดี๋ยวดูต้นนี้ก่อน นี่ไอ้นี่อีกสองต้นปลูกแซมไปในป่าเลย ไอ้นี่ ไอ้ต้นนี้อะไรนะพวงมณีอ่า นี่ไม่พวงมณีขึ้นและใบนี่ใบดาบใบอ่อนขึ้นเต็มหมดแล้ว นะ แต่ไอ้ไอ้หมอนทองต้นนี้ มันยังอยู่คงเดิม นะภาษาชาวสวนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ขยับไปไหนอ่ะ ใบไม่ออกยอดช่ออะไร เอ้ยออกนี่ว่า อี <laughs> มันออกโคน นี่ มันมาออกตรงโคนนี่ ไอเนี่ยหมอนทองเนี่ยไม่โตไปไหนเลย นะ ผิดต่างกับไอ้พวงมณี ลุงปลูกใกล้กันเลย มันก็โตขึ้นแล้ว นะ ถือว่ารอดแล้วนะแต่ว่าช้ามาก <laughs> เดี๋ยวไปดูไอ้ที่ลุงเพาะเมล็ด ไลฟ์สดแล้วไม่ให้เสียเวลา ชมกัน หน้าบ้านลุงนี่นะ หน้าบ้านลุงแล้วลุงจะปลูกดอกแก้ว มะลิซ้อนโอ้โหดูนี่ ดูแก้วมันหอมไหมเนี่ย มันออกดอกเห็นไหมเวลาลุงเดินเข้าบ้านโอ้โหดอกหอมเช้ามามาใส่บาตรเนี่ยนะหอมฟุ้งหมดเลย ตรงนี้โต๊ะที่นั่งไว้ใส่บาตรเนี่ยไอ้แก้วไอ้แก้วก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ครับลุงใช้ไฟฟ้าไอ้ไฟแสงสว่างจากแสงอาทิตย์ ตรงนี้ลุงจะนั่ง ใส่ นั่งใส่บาตรรอรอพระมา ลุงก็ปลูกต้นดอกแก้วนั่งหอมชื่นใจเวลาพระใส่บาตรโอ้กลิ่นมันหอมฟุ้งเลย ไอ้นี่ จะตายไม่ตายแหละแล้วลุงตัด กิ่งทิ้งออกหมดเลยนี่มันแตกใหม่แล้ว ออกดอกแล้ว นี่ มาดู <laughs> ทุเรียนเพาะเม็ด เห็นไหม ขึ้นแล้วมีหกต้น เพาะเมล็ด เอาเม็ดมันเพาะ เนี่ย ใครที่กินทุเรียนแล้วเม็ดนะนะไม่เดี๋ยวไปทิ้งเรี่ยราด นะใส่กระถางปลูกเลย แล้วมันจะมีรากแก้ว พอมันมีรากแก้วเนี่ย ถ้าเขาปลูกขายกันนะเขาจะ เขาจะ เขาจะเพิ่มราก เนี่ยเขาจะเอาโคนต้นเนี้ย ไปแตกกับอีกอีกต้นหนึ่งเพื่อให้มันมีรากรากสองราก ช่วยกัน แต่เราไม่ได้เพาะขายอะไรเราปลูกไว้เลี้ยง ไว้กินของเรานะ นี่ตัวนี้โตแล้ว กินทุเรียนไม่ต้องโยนทิ้งนะเนี่ยใส่กระถาง ดินเนี่ยแปดถุงร้อยอ่ะ นะแปดถุงร้อยอ่ะ เทไปเลยใส่กระถางไว้เนี่ย แล้วทุเรียนเม็ดเม็ดทุเรียนเรากินเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ เอาอีตรงที่ อีตรงตรงตรงหัวทุเรียนนะอีตรงมันเม็ดทุเรียนมันจะมีไอ้ตรง ตรงคล้ายๆตรงหัวเขาอะที่ขาวๆที่เนื้อมันติดมันออกมานะเอาเอาเอาลงดิน นะ รากมันจะโผล่ตรงนั้นแหละ วางวางไว้แล้วก็รดน้ำเอาไว้ในร่มนะนี่นี่ลุงขยับออกมาให้มันเจอแดดเพราะทุเรียนมันชอบแดด ตอนเพาะเมล็ดอะเอาไว้ในร่ม <coughs> แล้วก็รดน้ำวันละครั้งรดตอนเช้า นะรดตอนเช้าเท่านั้นนะ แล้วก็พอมันแตกใบเนี่ยมันออกใบขนาดนี้แล้วลุงก็ขยับมานี่รู้สึกจะเป็นโรคอะไรเนี่ยโรคใบไหม้เลยมั้ง ภาษาทุเรียนเขาเรียกอะไรกันนะ เราก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันเนี่ยมันแดงๆไม่ไหม้ ช่างมันเถอะมันจะรอดไม่รอด เราก็ปลูกไว้แล้ว แล้วนี่ชะนี <laughs> ปลูกกับต้นกล้วย แล้วก็ปลูกอยู่ในดงป่าเลย เนี่ย มันรอด ตอนที่ ลุงปลูกแยกต่างหากเนี่ยทำหลุมทำอะไรให้มันเนี่ยมันตาย นะมันตายหมดเลย แต่พอ มาทำเนี่ย ดินแปดถุงร้อยนะเนี่ย ลุงก็มาเทโคนไว้เลยเอา เทดินไว้ก่อนสามถุง แล้วก็เอา ทุเรียนเนี่ยตั้งเลยเอาฉีกฉีกถุงดำออกนะ ฉีกถุงดำออกแล้วก็ตั้งก่อนจะตั้งเนี่ยตัดรากทุเรียนข้างล่างก่อนรากที่มันขดๆน่ะ ตัดไอ้ก้นถุงอะรากรากแก้วมันจะขดๆอยู่แล้วตัดมันออก นะแล้วก็เอาตั้งไว้ แล้วก็เอาดินกบกบไว้เนี่ยเห็นไหมกบไม่มิดหรอก กบก็พอเห็นรากไงไหมเห็นรากมันโผล่เนี่ย ไม่เราอย่าไปกบจนจนมิดขนาดนี้ไม่เอานะ กบแค่พอดินเดิมของมันเนี่ยแล้วมันมีรากมันโผล่มันเนี่ยเนี่ย ทุเรียนเนี่ยมันมันหายใจเหมือนมันเอารากหายใจไงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ถ้าโผล่อย่างเงี้ยมันรอดเนี่ย รากมันอยู่บนเนี่ยรดน้ำเช้าครั้งเดียว มีชะนีนะ รอดแล้ว ไอ้สิบต้นชุดแรกตายหมดเลยดูแลซะอย่างดี ปลูกตามสูตรเขาเลยยกโคกนะทำอย่างดีเลยมีสแลมด้วยอะไรด้วย ร้อนจัดตายหมด แต่พอลุงมาปลูกแบบนี้นะเนี่ยอาศัยกล้วย นะ อาศัยใบกล้วยแล้วปลูกข้างกอไผ่ด้วยนะ <laughs> แล้วได้ได้ร่มกล้วยแล้วก็ได้ร่มไอ้ต้นอะไรมัมเบอรี่ไอ้เนี่ย เนี่ยให้มันอยู่ในเนี้ยในดงร่มๆของมันเนี่ยเออมันรอด เนี่ยทุเรียนเดี๋ยวรอดูต่อไป ง่ายๆครับความสุขของเรา ได้ดูนกได้ดู สิ่งที่ เราไม่เคยเห็นนั่นจริงนะเมื่อกี้นกป่า ไปแล้วไม่ได้ดูแล้ว โอ้ย เดี๋ยวสามโมงครับ ข้อควรระวัง เหมือนเดิมครับเวลาเดิมบ่ายสามโมง คลิปของพรุ่งนี้ นะครับเราฟังดู <laughs> อ่ะ นะครับลุงไลฟ์สดมาเพื่อจะได้เห็นนกกันแต่เสียดายรถเครื่องมันบินมาเมื่อกี้แล้วลุงไม่ได้เตรียมขาตั้งกล้องอะไรไว้เลยก็ไม่คิดว่านกมันจะมามันนกป่า หาดูยากมากในธรรมชาติ แต่ที่บ้านลุงมาแล้วหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้นกหัวจุกสวยมากเลยเมื่อเช้า สีขาวไม่เคยเห็นนะ แต่ที่เขาขายกันที่ลุงไปดูนะตัวเป็นแสนตัวหลายหมื่นอ่ะ แต่ลุงไม่ได้จับนะลุงไม่จับลุงปล่อยลุงเลี้ยงแบบธรรมชาติ มีอาหารให้กินแบบธรรมชาติ <laughs> โชคดีครับขอบคุณมากครับเที่ยงเที่ยงนะครับ บ๊ายบาย เอ่อ เอ่ออะไรเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวใส่แว่นอ่านก่อน <laughs> จะบ๊ายบายซะหน่อย สวัสดีค่ะหนูทำเรื่องออกรถผ่านไหมคะ ทำเรื่องออกรถ คือคือถ้าเราทำเรื่องออกรถเนี่ยนะ เอ่อ statement ผ่านมีคนค้ำประกัน ทุกอย่างไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะเรามีงานทำมีรายได้เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือราชการก็แล้วแต่ ไอ้เรื่องไม่ผ่านนะยาก ยาก นะครับส่วนมากผ่านหมดแหละ นะไอ้คำว่าไม่ผ่านไม่มีรถมันอยากจะขายมันจะตาย <laughs> มันไม่มีหรอกนอกเสียจากว่าเรา เอ่อนอกจากไอ้คนคนที่มันเดินเรื่องให้เราอ่ะมัน มันซิกแซกไม่เป็น นะก็เรียกว่ามือใหม่หัดขับนะรับรองไม่ผ่าน แต่ถ้าพวกมืออาชีพที่เขาเป็นเซลล์ขายรถมานานเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ช่วยเรา นะ เดี๋ยวก็ผ่านไม่มันมันไม่ต้องกลัวหรอกว่าไม่ผ่านไอ้ถ้าไม่ผ่านคือ statement ไม่มี ไม่มีงานการทำไม่มีอะไรเลยแล้วก็เงินดาวน์ไม่พอไม่มีคนค้ำประกันอย่างเงี้ยไม่ผ่าน นะครับ แต่ถ้าเรามีหน้าร้าน นะมีหน้าร้าน statement แล้วก็พอดูได้ มันอยู่ที่ไอ้คนที่ ที่ขาย รถให้เรา ว่าเขาจะไปคุยกับหัวหน้าเขายังไงแล้วมันก็อยู่ที่หัวหน้าเขาด้วย นะหัวหน้าเขาอะใจดี ไหมเข้มงวดไหม เอื้อเอื้อผลประโยชน์เขาดูแต่เขาดูจากประวัติเราด้วยนะ ว่าเรามีงานการทำมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งมีอะไรหลายๆอย่างเขาดูองค์ประกอบหมดเลยเราไม่ได้คนเลื่อนลอย นะ ผ่านครับขอให้โชคดีนะขอให้ได้รถใหม่นะขวัญชัย <laughs> บ๊ายบาย